ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับเป็นเว็บสุ่มบัตร ทรูมันนี้ ฟรีเลยนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้สมัครฟรีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นการสมัครโดยใช้ Facebook สมัครง่ายๆเลยนะครับ แค่คลิกสมัครแป๊บเดียวเองนะครับทุกคน เว็บนี้นะครับก็มีอยู่ประมาณ สาม เกมในการเล่นนะครับ มีอยู่ประมาณ สาม เกมในการเล่นนะครับ เกมแรกนะครับก็จะเป็นเกมหมุนวงล้อนะครับ ตัวนี้เป็นเกมหมุนวงล้อนะครับ เพื่อ หมุนเอา บัตร ทรูมันนี้ นะครับ หรือมันจะมีอยู่ สอง อย่างคือจะได้บัตร ทรูมันนี้ และ Point กับ ไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนจะได้ สาม อย่างนี้เองนะทุกคนก็จะใช้ ยี่สิบห้า point นะครับต่อครั้งในการเล่นนะครับ โอเคนะครับก็เกมต่อไปนะครับก็จะเป็นเกม สุ่มเพื่อทำการสุ่มของรางวัลนะครับ ตัวนี้นะครับก็ สูงสุดนะครับ สูงสุดคือ หนึ่งพัน บัตร ทรูมันนี้ เลยนะครับ หนึ่งพัน ทรูมันนี้ นะครับ เพื่อ ใช้ในการเล่นนะครับ ก็ใช้ ยี่สิบห้า point นะครับในการ เล่นนะครับ เกมต่อมาก็เป็นเกม เกมเปิดกล่องสุ่มนะครับ เปิดกล่องของขวัญสุ่มนะครับ ก็จะใช้ ยี่สิบห้า point ในการ เล่นนะครับ ตัวนี้ ยี่สิบห้า point ในการเล่นนะครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการถอนกันเลยนะครับ กดมาที่ตรงนี้นะครับ ก็ รับ point ฟรีตรงนี้นะครับ รับ point ฟรีตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการสุ่มนะครับ ทุกคน สุ่มตรงนี้นะครับ หนึ่งครั้งต่อวันนะครับ ย้ำว่า หนึ่งครั้งต่อวันนะครับ กดที่ตรงนี้นะครับ ทุกคน กำลังสุ่มของรางวัลตรงนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนมันกำลังหมุนนะครับ โอเคนะครับ ผมได้ ศูนย์จุดศูนย์หก point นะครับ ก็สะสมไปเรื่อยไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคน ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูวิธีการถอนกันนะครับ ให้เพื่อนๆกดมาที่ตรงเดิมนะครับ ตรงนี้ ให้กดที่ถอนเงินตรงนี้นะครับ ถอนเงินตรงนี้นะครับ เราจะใช้ ห้าสิบ ทรูมันนี้ ขึ้นไปนะครับ เพื่อใช้ในการถอนนะครับ เพื่อใช้ในการถอนนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ก็เว็บนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะครับ ก็เป็นการ เล่นเกมนะครับ เพื่อ นำบัตรทรูไปแลกนะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ใต้ล่างคลิปนะครับ มีลิงก์ให้สมัครฟรีเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเล่นนะครับ ทุกคน